ผมก็คิดว่าคนรุ่นใหม่มันจะเป็นคนดีไหมสุดท้ายแม่งก็เอาพรรคเอาพวกนะครับ นึกว่าจะไปได้สักกี่น้ำสุดท้ายเนี่ยก็กลัวเจ้าของพรรคนะฮะกลัวเจ้าของพรรคกลัวไม่ได้รับเงินเดือนนะฮะกลัวไม่ได้รับเงินเดือนคุณพยายามจะบอกว่าคุณไม่ต้องการให้สถาบัน
มีครบทุกอย่างเลยแต่โดนตราหน้าว่าไม่จงรักภักดีคุณไม่มีที่อยู่ที่ไหน
มาทะเลาะกับประชาชน ผมถามว่าการลดโทษหรือแค่ค่าปรับเนี่ย
ทำไมเพราะอะไร ข้ออ้างมีหลากหลายคุณกลัวว่าคุณจะทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้
จากคดีความมั่นคงกลายเป็นคดีละหูโทษ
บ้านใหญ่ของคุณถูกทำลาย
กลายเป็นคดีประมาทเนี่ยแล้วยอมความกันได้เนี่ย
คุณไม่พอใจเรื่องสัมปทานของคุณอาจจะถูกยกเลิกภายใต้รัฐบาลก้าวไกลที่คุณสนใจ
แล้วก็ลดโทษขนาดที่ วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน
คุณมีหลากหลายเหตุผลแต่คุณไม่กล้าพูดเพราะรู้ว่ายังไงเหตุผลก็ใช้ไม่ได้
สาดเสียเทเสียแล้วก็บอกว่าเป็น วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไม่ต้องรับโทษ
คุณไม่กล้าพูดก็เลยอ้างเหตุผลว่า ก็พรรคก้าวไกลไม่จงรักภักดี
อันนี้คุณต้องการให้เสื่อมใช่ไหม
คำถามนี้ ถามว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์แน่
ผมก็รู้ว่าเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไงเกี่ยวกับเรื่องมาตรา112ของคุณก็จะมาแนวทางเดียวกับที่เคยวินิจฉัย ของคณะราษฎรที่ชุมนุมที่ธรรมศาสตร์นะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า คุณธนาธรเนี่ยเคยมาชวนผมร่วมพรรคการเมืองนะฮะแต่ผมไม่ไปนะฮะ เพราะทัศนคติที่ผมเคยอธิบายไปอ่ะมันไม่ตรงกันนะครับ เพื่อไปกระทำทุรยศกับแผ่นดินเกิดเนี่ยนะกูไม่ไปหรอกนะครับไอเอก ก็ผมถึงบอกไงว่าแต่ละเรื่องที่คุณสอนเนี่ยสอนให้ประชาชนกระด้างกระเดื่อง สอนให้ประชาชนไม่เคารพพ่อแม่อย่างเงี้ย บอกว่าพ่อแม่คลอดลูกออกมาเป็นหน้าที่ต้องเลี้ยงต้องส่งเสียไม่มีบุญคุณแล้วสมมุติถ้าพ่อแม่บอกว่างั้นกูไม่เลี้ยงก็ได้พอคลอดออกมาเนี่ยก็ทิ้งถังขยะไปเลย เอาไหมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ย คุณไม่ต้องการให้นับถือพ่อแม่ญาติพี่น้อง แล้วคุณให้ไปนับถือใครคุณไม่ให้นับถือพ่อแล้วคุณไปเรียกอะไรพ่อส้มแม่ส้ม กูระเบื่อจริงๆเลยคือให้ยกเลิกการนับถือทุกคนยกเว้นตัวเองแล้วตัวเองเป็นศาสดา มันทำให้ประเทศบิดเบี้ยวหมดนะครับดูไอ้โรมดิ พ่อมันคิดอ่ะไอ้ห่าไอ้กบฏ นะฮะไอ้น้องกบฏ วันชาติเขาอยู่ที่วันที่5ธันวามหาราชนะครับวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่9ที่เขาทรงงานที่ในหลวงทรงงานมากว่า70ปีเนี่ย 4,000 กว่าโครงการเนี่ย เขาสอนให้คุณรักแผ่นดินเกิด นะครับสอนให้เคารพพ่อแม่บิดามารดาบรรพบุรุษนะครับ สอนให้รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คุณอย่าลืมนะ ประเทศนี้ที่ตระกูลของคุณอยู่มาได้เนี่ย มาตั้งบริษัทไทยสมิตอยู่ได้เนี่ยเพราะอะไรนะฮะคุณก็เป็น อาม่าเนี่ยอาม่าคุณก็มาจากสัวเถาเหมือนกันแหละวะนะครับต้องสำนึกบุญคุณมั่งมาทำธุรกิจจนใหญ่โตมีธุรกิจในประเทศไทยใหญ่โต จนขยายธุรกิจไปที่อเมริกาจนมีถนนชื่อไทยสมิตเนี่ย นะฮะคุณยังคิดแบบนี้เหรอ คุณยังคิดคดแบบนี้เหรอนะฮะ คุณไม่รู้จักสำนึกบุญคุณแผ่นดินเกิดบ้างอะนะครับ
เสียงน้อย
เป็นไงบ้างล่ะ พอคุณไม่สำนึกบุญคุณแผ่นดินเกิด เดี๋ยวศาลก็ตัดสินคุณแล้วอีก2 เดือนนะฮะ ผมจะนำเจ้าหน้าที่รัฐไปตามจับถึงต่างประเทศ ขนาดคนถูกเอาไปขายตัวที่ประเทศ แอฟริกายุโรปเนี่ย ผมยังตามจับมาช่วยกลับมาประเทศไทยได้เลย นับภาษาอะไรกับการที่ไปจับคนตามหมายจับข้อหากบฏเนี่ยผมจะจับไม่ได้สบายมากนะครับ สบายมากนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นตม.ผู้บัญชาการเป้นะครับ ทหารบกทหารนรขนะครับ แล้วก็คนที่ดูแลตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ย ห้าม4คนนี้ออกนอกประเทศเด็ดขาดนะครับ ห้ามออกนอกประเทศเด็ดขาดนะครับ